เวลาพงพงศกร นกพงศกรเมื่อย ใครคือกำลังใจที่คอยเติมเต็ม อีกหนึ่งกำลังใจที่คอยเติมเต็ม ที่คอยอ่าสอบถามที่คอยถามไถ่อยู่บ่เซาเฮ็ดให้มีกำลังใจในการต่อสู้เฮ็ดให้มีเซาเมื่อยจั่งซี้นะเฮาไปเบิ่งค่ะว่าผู้ใดสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของคุณยากลับมาแล้ว เจ โอ ทู Official และสนับสนุนโดย
ยางรัดผมบิลินดา สีหวาน บ่รั้งผม มัดผมแล้วนุ่ม ตรึงดี มีสีสันสวยงาม มีหลายคอลเลกชันให้เลือก มีขายตามช้อปปี้ทั่วไปนะคะ
พี่น้องคะพ่อจ๋าเป็นคนที่ขยันมาก และตอนพ่อจ๋าทำงานหลายอย่าง ขายครีม ขายอ่าครีมบำรุงผิวต่างๆนานาไลฟ์ขายของ หรือไม่ก็ออกบูธตอนนี้นั่นพ่อจ๋ามีธุรกิจเพิ่มขึ้นมาอีกคือ ขายน้ำพริกบองต้อ บองตอ การการค้าขายนี่มันเมื่อยอยู่แล้วพี่น้องคะไหนจะต้องวิ่งไปดูผลิตภัณฑ์ไหนจะต้องตรวจสอบหลายอย่างเฮ็ดให้พ่อจ๋าบางครั้งแทบสิบ่ได้นอน บางครั้งจนจนวินจนไปบ่ไหวพุ่นละอีกนอกจากกำลังใจจากครอบครัวกำลังใจจากปู่ไทยย่าหอย อาไม้น้องมิลินน้องชามิน ที่คอยเติมเต็มให้พ่อจ๋าหายเมื่อย และอีกกำลังใจที่สำคัญที่สุด ที่พ่อจ๋าออกปากอยู่ประจำเลยว่าเฮ็ดให้พ่อจ๋าหายเหนื่อย ผู้ใดรู้บ่ค่ะพี่น้องค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อจ๋าที่คอยเติมเต็มที่คอยถามไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบอ่าบางครั้งพ่อนอนอีกที่หนึ่งอีหลานอนอีกที่หนึ่งบ่ได้เข้าไปนอนนำกัน แต่บางครั้งก็พ่อจ๋าก็ก็บ่ได้นอนพ่อจ๋าเฮ็ดงานหลายอ่าลูกอยู่บ้านพ่อต้องออกไปเฮ็ดงานประมาณนี้ การบางครั้งตัวไม่ได้ติดกัน แต่สองคนนี้เขาสิแชทคุยกันตลอดเลย พ่อจ๋าลูกจ๋าสิแชทคุยกันตลอด ถ้าเห็นพ่อจ๋าโพสต์แปลกๆอีหลาก็สิแชทไปถามทันทีอันนี้ก็คือกันพี่น้องค่ะ มาเบิ่งว่าความเป็นห่วงเป็นใยของอีหลากับพ่อจ๋าเพิ่นถามกันว่าจั่งใดพ่อ พ่อเป็นอิหยัง พ่อเหนื่อยเหรอ ครับนอนน้อยพ่อว่าอีหลาถามพ่อจ๋าว่าพ่อเป็นอีหยัง พ่อเหนื่อยเหรอ อันนี้คืออีหลาถาม พ่อจ๋าก็บอกว่าครับนอนน้อย เพิ่นก็สิอีหลาก็แชทกลับไปบอกว่า พ่อสู้ๆนะ อันนี้เป็นพ่อจ๋าโพสต์เองนะคะ แล้วก็ พ่อต้องรีบตื่นไปขายของจนลืมกินข้าว อ่อนลูกสาวอ่อนลูกสาว อีหลาบ่ต้องห่วงพ่อสู้อยู่แล้ว อีหลาอีโมจิหัวใจ แล้วก็อีโมจิรูปกอดกอดกอด มีแต่แค่มีลูกสาวอยู่ข้างพ่อ ขนคิงลุกเด้อพี่น้อง อันนี้พ่อจ๋าโพสต์ไว้หลายมื้อแล้วแหละ คือเป็นการกำลังใจแมบสีของพ่อจ๋าของลุงใหญ่นี่แหละ แมบสีคือกำลังใจ คือคือมองเห็นทุกส่วนของคนที่ที่ที่ท้อถอยกำลังใจจากอีหลาน้อยสิจะเข้าไปทันที เขาสิเป็นคนที่มีความใส่ใจกับความรู้สึกของคนข้างๆ ใส่ใจกับเอ่อมองที่เป็นอะไรแค่โพสต์แปลกๆ แล้วก็เข้าไป support ทางด้านจิตใจทันทีเลย อันนี้คือน้ำใจและจิตใจความรักความผูกพัน อีหลาน้อยให้ทุกคนแหละ แต่จะพิเศษอยู่คือกับพ่อจ๋าผู้ใดสิไปสวยกว่าอรแชนสิขึ้น สิไปงามกว่าพ่อหนูก็บ่ได้ความความเข้าข้างพ่อความปกป้องพ่อตอนนั้นย่านุประกาศว่าอิหยังบุเดี๋ยวหนูจะแก้แค้นให้นะคะพ่อจ๋าเพิ่งดู ความความฮักผู้ใดสิมาเด่นกว่าพ่อก็บ่ได้พ่อต้องเด่น ถ้าใครจะมาพูดนินทาหรือหยังอีหลาแกล้งเอง ใครจะแกล้งพ่อไม่ได้ เอาไว้ให้อีหลาแกล้งเอง อีหลาแกล้งแซ่บแกล้งนัวกว่า และกำลังใจที่สำคัญที่สุดของพ่อจ๋าถ้าเห็นนี่ลูกเคียงข้างอยู่แบบนี้ พ่อจ๋าออกปากเลยนะคะพ่อจ๋าไม่เคยปิดบังว่าอ๊ะอายสกุณพรนี่แหละ คือกำลังใจที่สำคัญ อีกกำลังใจหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่คอยเติมเต็มคอยอยู่เคียงข้างพ่อมองไปเห็นลูกทำงานพ่อจ๋าก็ชื่นใจแล้ว ยิ่งมองไปเห็นความเก่งกล้าความความสู้ของลูก พลังฮึดของพ่อจ๋ากลับขึ้นมาต่อสู้ได้ทันทีเลย คือกำลังใจกำลังใจการเทศงานนี่มันเป็นสำคัญที่สุดพี่น้องค่ะ ถ้ามีกำลังใจร่างกายก็สิอ่าสร้างฮอร์โมนในการที่สิ มีพลังออกมา อันนี้ มันเป็นกำลังมันเป็นยาวิเศษกำลังใจคือยาวิเศษอันนี้ก็คือกันอีหลาน้อยก็คือยาวิเศษสำหรับพ่อจ๋าสามารถไปเยียวยาหัวใจสามารถไปกระตุ้นล้มไม่ได้นะพ่อจ๋าลูกอยู่ตรงนี้พ่อจ๋าจะต้องสู้พ่อจ๋าสู้อยู่แล้วแค่มีลูกสาวคนนี้เคียงข้างคำคำนี้ยิ่งใหญ่นะคะพ่อจ๋าสู้ๆแค่เห็นแชทลูกแชทมาถามกำลังใจก็ก็เต็มเปี่ยมแล้ว แล้วก็มาเติมพลังโดยการสู้สู้นะคะพ่อพ่อต้องสู้พ่อสู้ๆเด้อคำคำเนี่ยคำคำนี้คือพลังงานที่ที่จับต้องไม่ได้แต่เติมเต็มในหัวใจได้บ่มีบ่สิไปจับสิไปจับว่ามันเป็นอีหยังบ่ได้แต่มันเป็นอะไรที่ดีกว่ากินยาขนานใดๆยาขนานใดๆก็สู้ยาขนานกำลังใจไม่ได้ทุกคนสิเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องค่ะโดยเฉพาะคนทำงานโดยเฉพาะคนทำงานเหนื่อยๆกำลังร่างกายกำลังสิดาวลงไปแล้วแต่ได้พอได้กำลังใจจากลูกสาวฮึดสู้ขึ้นมาอีกทันทีแค่มีลูกอยู่ใกล้ๆคำคำนี้มันเป็นมันเป็นอะไรที่คนที่บ่คนที่บ่ซาบซึ้งคนที่บ่อยู่ในในโหมดความความรู้สึกแบบนี้อาจจะไม่รู้สึกแต่ถ้าเฮาเห็นอยู่แล้วว่าโหมดความเป็นห่วงเป็นใยของพ่อจ๋าลูกจ๋าขนาดลูกจ๋าไปนั่งอ่าบาบาน่าโบ๊ทพ่อจ๋าก็เป็นห่วงลูกมากเป็นนั่งคือบ่ไปนั่งข้างหน้าอยากให้ลูกไปนั่งข้างหน้าเพื่อจะได้ไม่มีใครมาล้มทับแต่อีหลาบอกว่าบ่ย้านไม่มีใครกล้าล้มทับหนูหรอกความเป็นห่วงเป็นใยความเติมเต็มให้กันทีละนิดทีละหน่อยคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดทุกครั้งทุกขณะสำหรับพ่อจ๋าลูกจ๋าสองคนนี้ไม่มีอะไรที่จะไม่ไทเฮาก็มองเห็นไหมสามารถสื่อสารมาหาไทเฮาได้ว่าความรักความผูกพันความมีแต่ให้ซึ่งกันและกันมากน้อยมากขนาดหลายขนาดใดไทเฮาสัมผัสได้หลายๆคนนี่พอเห็นโพสเห็นอีหยังนี่น้ำตาซึมพี่น้องคะซาบซึ้งในความฮักความแพงของพ่อจ๋าลูกจ๋าขอให้พ่อจ๋าสู้อีหลาก็สู้อยู่แล้วจับมือกันไปตลอดตลอดคุณย่าเว้าตลอดเลยว่าพ่อจ๋าลูกจ๋าเพิ่นจับอยู่แล้วล่ะแต่อยากให้กำลังใจกันว่าอย่าปล่อยมือกันพ่อจ๋าลูกจ๋าญาโนอย่าปล่อยมือกันคือคักแล้วดีคักแล้วเหมาะสมแล้วคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะผู้ใดอยากสนับสนุนคุณย่าก็อย่าลืมส่งซุปเปอร์แตงให้คุณย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ